สวัสดีครับ ในช่วงที่ต้องอยู่ติดบ้าน ทำงานที่บ้านแบบนี้ หนึ่งในวิธีที่ทำให้เรายังสามารถติดต่อกับผู้คนอื่นๆได้ทั่วโลก ทำได้ฟรี คือผ่านแอป FaceTime บน iPhone หรือ iPad นั่นเองครับ โทรคุยแบบวิดีโอ รองรับการสนทนาแบบกลุ่มได้สูงสุดถึง 32 คน สะดวก คล่องตัว และง่ายมากๆเลยครับ ตามปกติแล้วในการสนทนาแบบกลุ่มผ่าน FaceTime นั้น เราจะเห็นภาพใบหน้าของคนที่เราสนทนาด้วย เมื่อใครพูดขึ้นมา ภาพใบหน้าของบุคคลนั้นๆ ก็จะถูกซูมขึ้นมาบนหน้าจอ เพื่อเน้นไปที่คนนั้นๆ โดยอัตโนมัติครับ แต่ปัญหาคือเวลาที่มีคนพูดพร้อมกันขึ้นมา โดยเฉพาะการสนทนาแบบกลุ่มใหญ่ ภาพแต่ละบุคคลจะถูกซูมสลับไปมา เห็นภาพคนนู้นคนนี้ ซูมเข้าซูมออกสลับไปมาตลอดเวลาครับ ใน iOS 13.5 Apple ได้เพิ่มสวิตช์ในการปิดการซูมอัตโนมัตินี้มาให้เราใช้แล้วครับ จากนี้ไปเวลาที่ใครคุยขึ้นมา ก็ไม่มีการซูมเข้าซูมออกให้ตาลาย ให้ดูเวียนหัวแล้วครับ วิธีปิดทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะ FaceTime จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะปิดสวิตช์ Speaking เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ โดยการปิดนี้จะมีผลกับการสนทนาแบบกลุ่มเท่านั้นนะครับ เพราะในการสนทนาแบบ1ต่อ1เราก็เห็นหน้าคู่สนทนาแบบเต็มจออยู่แล้วครับ และหลังจากปิดคุณสมบัตินี้แล้ว ในการสนทนาแบบกลุ่ม เพื่อนๆยังคงสามารถเลือกใบหน้าของคนที่ต้องการโฟกัส ด้วยการแตะ2ครั้งบนใบหน้าของคนที่ต้องการที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ภาพวิดีโอของคนนั้นๆ ก็จะแสดงขึ้นมาด้านหน้าทันที จากนี้ไปเพื่อนๆที่ไม่ต้องการใช้คุณสมบัตินี้ ก็สามารถปิดใช้งานได้ง่ายๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ